ตรงไหน
ตรงนี้ มุมนี้มุมนี้มันแล้วพี่ลองกดเดินรัวๆดู
มันไม่
แล้วพี่เดินออกได้ปะ
เอาไม่ได้
โอเคกูนอนดีกว่าไอ้เหี้ย นอนละเจอกันบาย
ออกไป มึงออกไปเดี๋ยวนี้ จิมเขาโดนน้องเก้ง
อืมดีแล้ว
พี่จิมเขาจ้างผมมาเองอะแชทหลังไมค์มา <laughs> เนี่ยมันมีประเด็นดราม่าในกลุ่มอะคนมันทำแบบเนี้ยแล้วสตรีมเมอร์เป็นคนทำดราม่าเต็มเลยอะ
น้องนะ
พี่ลองไปเปิดอ่านดูดิสตรีมเมอร์อะที่มันทำอย่างเงี้ยในกลุ่มอะมันดราม่าแบบโอ้โหดราม่าหนักมากอะ
น้องนะจะ
เกือบพันเมนต์นะ ไปดูดิ ลองไปดูดิพี่ คอมเมนต์ใน Facebook อะ
แต่กูว่าล่ะแต่กูว่าล่ะต้องเล่นแล้วว่าล่ะ
คอมเมนต์อะ พี่คิดว่าผมกะเวลาไม่เป็นเหรอ
เอ้า
ตายปะ ยังไข่เลย
Let's go, it's showtime.
มาละ กระทืบไหม แย่ละตรงนี้แม่ง LT ไม่ใช่ LT ดิ เก็บแท็บ
พี่พิงค์ลืมเปิดไมค์
เดี๋ยวพี่นะ
ระวังในบ้านนะบ้านใหญ่อ่ะ เดี๋ยวปิ๊กไปดีให้แล้วกัน บ้านใหญ่มีแท็บ เขาขึ้นบันไดไง
มันไปหาคนดิสนะมันไปหาคนดิสนะ
ได้ไปหาคนดิส เอ้ยเดินไปแล้ว
แท็บเจ็บปะ
เจ็บ
หรือว่าพี่เจ็บอยู่แล้ว
พี่เจ็บพี่โดน
โดนฟันไง
พี่แตก แตก
ตอนนั้นไม่มีที่เล่นนะพี่ พี่ก็ฝืนปลดแถบเนาะ
<laughs>
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยยัดไม้อ่ะ
อ่ะยัดดิ ซ้ำไง ซ้ายไปเลยจะรีบปั่นใช้ไม้ไปเดินมันจะรีบปั่นนะ เขายืนนิ่งนะ
เดี๋ยว killer มึง
เข้าหน้าต่างไปหยิบแท็บ
มุมเดิมเลยนะมึง
ของคนมีบอลโล่อะเหมือนจะหาทายถูกแฮะเออคิดก็ว่างั้นเลย โดนย้ำอีกสักครั้งถ้าเธอฟังฉัน
เดี๋ยวล้มแทนให้
<laughs> ดวงเราไปไหนหมด
มันเฝ้าตายเลยอ่ะมาอีกคนนึง
พี่ต้องไปด้วยวะ
มาคน
ต้องไป มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย killer 2016
เออ
killer 2016
มันก็เหยียบแถบตัวเองเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วกูกดตายยากทำพลื้อ
แต่ยากทำปลื้อ
จะซ้ำเหรอ วิ่งฉีกไปเลยนะถ้ามันตีผมอ่ะ
ซ้ำ ไปบ้านเล็กนะ เราจะไปบ้านเล็ก เมสทึบแมทเทพไม่มีเคี้ยอะไรเลยเหรอ
ผมเท่เป็นการบล็อกอยู่แล้ว
มีแทงหลังใช่ปะ
ปิ้ว
ถ้าแทงหลังเสร็จเดี๋ยวบอกด้วยนะผมจะวิ่งไปล้มแทนให้
ตีโดนแน่วะ โอเคผมล้มแทนให้ละ ไปปั่นไปฮิวกันเอา
สวยเพื่อน
ใครก็เดินมาเหยียบแถบอ่ะ
เมื่อกี้มันยังปั่นกับกูอยู่เลยมันไปเหยียบแถบตอนไหนวะนะ พริบตาทีหนึ่งแม่งว้าไปเหยียบแถบแล้ว
ระวังห้องปิดตายนะ
ปั่นหน่อยเฟสสุดท้ายแล้วกูเฟสสุดท้ายแล้วเข้าใจไหมเนี่ย สวัสดีค่ะโนบิ
<laughs> ใครก็ได้อ้อมไปช่วยบ้านเล็กเลยช่วยอ้อมได้อ้อมได้ killer มัน2016สุดๆไปเลยอะ
เขาปิดตายเหรอ
โอ้มันไม่ปิดตายด้วย กลับไปนะ
เรื่องจะเสร็จแล้ว
killer กลับไป ลงไปเลยก็ได้นะไม่ต้องฮิวผม เดี๋ยวผมรอล้มแทนให้อย่างเดียว
น้องน้าต้องบล็อกล้มอ่ะ ตกเรียบร้อย ผมแม่งเป็นดวงอะไรวะแม่งตกเฟสบ่อยจังวะ
เมื่อกี้เราปั่นไกลกันน่ะ
อืม
เครื่องมันจะเสร็จแล้วด้วย
ไม่ต้องมาช่วยก่อน
พี่ตกเฟสแล้วไงพี่จะช่วยได้ไงเหรอ
เพื่อนมันไม่ได้
พี่ตายแล้ว
อยู่ใน Discord กับเราไงเราสื่อสารกับเพื่อนไม่ได้หรอก
ใช่
โอเคทายถูก
แล้วน้องน้าเจ็บ
โอเค
โอเคน้องน้าไปปั่นเลยนะเดี๋ยวพี่เล่นฮะ
ได้ฮะ เครื่องอยู่ไหนหมดวะ
ยินดีด้วยกับแต้มนะครับผม
ไอ้ด่านเชี่ยที่กูก็ไม่เคยชินกับการหาเครื่องสักทีนะ ผมก็จะไปซื้ออะไรกินด้วยฮะ
เออเหอะ สองดีตาย
What the fuck man? What the fuck bro? เฮ้ย เฮ้ย เราหลงระเริงในความรักแล้วดิ <laughs> มึงหากูไม่เจอจริงดิเพื่อนกูอยู่นี่ แล้วทำไมต้นไม้เป็นงั้นนะ มึงกางแถบไว้ตรงนี้ทำไมวะ ขอโทษปัดอะไรก็ได้ไม่แก้แล้วทีหลังอ่ะ คือเพื่อนเมื่อไหร่จะปั่นเสร็จวะ กูจะ
5 hours later.
อะไรอ่ะมึงไม่เห็นจริงเหรอ
Killer มันวิ่งผ่านมาได้ยังไงวะ
เออ
มันไม่เห็นเพื่อนได้ไง งงว่ะงงว่ะ เดี๋ยวกูคิดไปเองวะ
เฮียกูแตกดิแบบเนี้ย
อุ้มดิอุ้มดิเอออุ้มดิ อุ้มดิ เออฝากเขาให้
แล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะปั่นล่ะ
เพื่อนปั่นอยู่ ปั่นนั่นแหละปั่นตรงบ้านเล็กอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แถวนี้ไม้เยอะอยู่นะโน่นก็มีไม้นะ <laughs> ทีนี้แม่งไม่เดินกลับ
งงไปดิเปรต
<laughs>
เฮ้ยทีนี้มึงเดินกลับ
เฮ้ยบัตรล้านเท่าไหร่วะ
ไอ้อะไรใจจะโอ้ดูมันวิ่งดิ
บัตรล้านล้านมาเนี่ย
พี่ดูมันวิ่งดิโคตรน่ากลัวเลยเฮีย
<laughs> บัตรล้านสิบเนี่ย
อ้าว ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูยอม ไอ้เหี้ยคือมึงแบบ กูยอมใจมึงจริงว่ะ killer ตัวเนี้ย
อันนี้สลับหูฟังกลับยังกลับแล้วค่ะโอ้โห <laughs> จะเริ่มกันตั้งนานไม่ปั่นจริงพี่อยู่คือแบบปวดหัวกับเพื่อน
กูยอมใจอ่ะจริงๆ
<laughs> อุ้มวะอุ้มวะเอาไม่อุ้มวะไม่อุ้มก็วิ่งดิ
ไม่อุ้มกูก็ไปเลยละกัน ไอ้เหี้ยที่เดิมเลยสัส
<laughs> ไอ้สัส ที่แห่งตำนาน
กูไปแล
เออกูกระทืบแล้ว
้ว
กู
เฮ้ยทำไมเกมนานจังวะ
ไอ้เหี้ย
คิวเลอร์บอกกูเครียดกูกระทืบแล้ว
เครียดกว่า killer ก็กูเนี่ยแหละพี่ เพื่อนไม่ปั่นนะ กูขอร้องเถอะว่ะ
ทำไมไม่ปั่นวะ ปั่นแล้วปั่นแล้ว 20 20ปั่นแล้ว20
<laughs> เปลี่ยนเครื่องไหม
มันควรจะร้อยตั้งนานแล้วจริงๆ
20 99แล้ว99แล้วอีกนิดเดียว
อะเอาไปเร็วจังอะ สัตว์ทีงี้กลัวไม้
รอบสั้นนะระวัง
เชี่ยเกือบแล้ว
คุณเจ็บแค้นเคืองโกรธอะไรของคุณวะ <laughs> เกลียดเพื่อนถ้าปั่นเสร็จนานแล้ว <laughs> จริง
พี่แบมนะ
ข้ามต่างว่ะข้ามต่าง เอออ่ะข้ามต่างข้ามต่าง แมทคอมโบที่ไกล ไกลจัดจัด คอมโบได้นะแต่มันไกลมากเลยว่ะ
เฮ้ยเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วน้องนะ
แม่ง <laughs> บัตรลัดจนได้ไอ้เหี้ย
วัดรัดวัดรัด
เขว
มันตีตุดแหกตุดแหก เออ
เออ
ที่คันผมหลน
โนวันไปดิ
เอากูไปแขวน
โนวันบวกโนวัน
ให้กูตายเถอะ
คือมันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่อะทุกคน
เพื่อนรอดปะรอดเถอะกูทำให้ขนาดนี้ถ้ามึงไม่รอด
เฮ้ยมาเลยด้วย
ถ้ามึงไม่รอดกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ กูทำให้มึงขนาดนี้สุดๆแล้วเพื่อน มึงต้องรอดเว้ย ไปละ Finding Hatch เอากูไปฆ่าให้เร็วเลยเร็วๆ เฮีย
ไม่ใช่ killer อะไรที่ฆ่าเพื่อนฆ่า
น่ะ
ออก
เล่นลิ้น แถวบ้านกูเรียกเล่นลิ้นแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะพี่พล
แถวบ้านกู
นอนแล้ว
เดินมา
เรียกเล่นลิ้น
ค่ะ
เดินว่าจะอุ้ม <laughs> เดินมาวางแถบ
แถวบ้านกูเรียกเล่นลิ้น
พี่กินยานอนแล้วค่ะ
ไอสัตว์ทำเป็น
อ๋อ
มึงบูชายันกูอยู่อ่ะ
แต่ว่า
2,000 years later.
ทำไมอ่ะ ตัวดี <laughs> อะไรกันเนี่ย ขอบคุณ 100 บิตจากคุณโพเลล่าเบบี้มากๆนะฮะ thank you อาริกาโตโกไซมัสเขาขอบคุณมากฮะ เหมือนมึงว่างอะแท็ปเปอร์จริงๆ เออ กูควรตายตั้งนานแล้วเนี่ย
I know that you're mine, but I wish we could pause and press rewind. When I'm not with you, boy, you got me hoping for a redo. Might run out of time, so why can't we just pause and press rewind? When I'm not with you, boy, you got me hoping for a redo. I know that you're I know that you. I know that you're mine. Hoping for a redo.